ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุกก็จะลุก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 และไม่มีคำว่าครวญครางต่อให้เย็บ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 จนยับจนเยอะ
โห นี่ พี่รักเป็นทายาทของโอ่งมังกรเฮียทำลงเลยเหรอเนี่ย
อืม
อืม แล้วทำไมไม่มีใครรู้เลยอ่ะ แล้วทำไมพี่ถึงไปอยู่กับคณะลิเกจนๆน่ะ แล้วทำไม โอ๊ยงงไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ต้องงงหรอกขนุน คุณพ่อพี่อ่ะ ท่านหวังว่าพี่เนี่ยจะสืบทอดกิจการของวงตระกูล ท่านสอนให้พี่ปั้นโอ่งมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว แต่มันไม่ใช่ตัวพี่อ่ะ พี่รักลิเกมากกว่าโอ่งมังกรน่ะ พอเรียนจบปุ๊บ ท่านก็จะยกกิจการให้พี่ทำ แต่พี่ก็ หนีไปอยู่กับลิเกคณะนเริงอ่ะ
หนีเลยเหรอพี่ เอางั้นก็แสดงว่าพี่ไม่ได้กลับมาบ้านเลยดิ
ใช่ พี่ตัดขาดเลยแหละ
โอ้
ที่บ้านจดหมายแล้วก็ส่งคนไปตามพี่ตั้งหลายครั้งแล้ว แต่พี่ก็ไม่ยอมกลับอ่ะ จนมาครั้งนี้แหละที่พ่อป่วย
แล้ว อาการพ่อพี่เป็นไงบ้างอ่ะ
คุณแม่บอกว่า ท่านคงอยู่ได้อีกไม่นาน ท่านก็เลยอยากจะให้พี่เนี่ย สืบทอดเจตนารมณ์ก่อนที่ท่านจะตาย แล้วก็
แล้วก็อะไรเหรอพี่
แต่งงานกับลูกสาวผู้ว่า ท่านอยากเห็นพี่เป็นฝั่งเป็นฝาสักที แต่พี่ไม่อยากแต่งงานน่ะ ขนุนเข้าใจพี่ไหม
<laughs> เข้าใจ
นี่แหละเหตุผลทำไมพี่ถึงบอกว่าขนุนเป็นแฟนพี่ ถ้าเกิดไปเจอหน้าพ่อกับแม่แล้วอะ ขนุนต้องเล่นเป็นแฟนพี่ให้เนียนเลยนะรู้เปล่า
เล่นเป็นแฟน
ขนุน นี่พ่อกับแม่พี่
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อคุณแม่ครับ นี่ขนุนแฟนผมเองครับ
แฟน
ชื่อน่ารัก หน้าตาก็จิ้มลิ้มแต่รักเนี่ยเข้าใจหาแฟนจริงๆเลยนะลูก
เออนี่เห็นได้ข่าวว่าไปมีเรื่องกับกาดมาเหรอ นะ เห็นพวกมันอะทั้งตาเขียวทั้งปากเจอกัน เอ๊ะแต่หนูขนุนเนี่ยทำไมไม่มีแผลอะไรเลยล่ะ
อ๋อ พวกกาดเนี่ยมันคงสะดุดขากันล้มเองนะครับคุณพ่อ คุณพ่อก็รู้อยู่ว่ามันซุ่มซ่ามขนาดไหน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นฝีมือของหนูขนุนจริงๆเนี่ยนะ พ่อก็คงไม่กล้าคุยด้วยเหมือนกันแหละนะกลัวโดนชกอ่ะ
โอ้ยไม่เอาค่ะคุณไม่เอาค่ะคุณ เป็นผู้หญิงอะพูดเรื่องชกต่อยไม่เห็นจะเข้ากันเลยอะเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าค่ะ หนูจ๊ะหนูอะคบกับตารักมานานแล้วหรือยัง
เออ
เออ
ว่าไง
5 เดือนครับ
ฮะ
5 วันครับ
อืม
5 เดือนครับ
เอ้า
เออถูกแล้ว
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
เออขนุนชอบล้อเล่นอย่างนี้แหละครับ ก็คือว่าเราคบกันมา 5 เดือนกับอีก 5 วันแล้วครับคุณแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ผู้หญิงคนนี้แหละครับ ที่ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะแต่งงานด้วยครับ
ฮะ แต่งงานเลยเหรอ
ครับ
แต่งงาน
เออแล้วนี่ คุณพ่อคุณแม่หนูเขาว่ายังไงบ้างล่ะเรื่องเนี้ย
เออ
อ๋อ คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ผมก็มีโอกาสได้เกริ่นเรื่องนี้ไว้บ้างแล้วครับคุณพ่อ
อ๋อ
ค่ะ
เออ ว่าแต่ว่าที่บ้านอ่ะทำธุรกิจอะไรล่ะลูก
เออท
ธุรกิจเกี่ยวกับกีฬาครับคุณพ่อ
ขายพวกอุปกรณ์เครื่องกีฬางั้นเหรอ
ทำนองนั้นแหละครับคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
โอ้มีหน้าล่ะ ดูหน่วยก้านแล้วล่ะ คล้ายๆอย่างกับนักมวยไงนะ
อุ้ย คุณนี่พูดเล่นอีกแล้ว ดีจ้ะลูก ตอนเนี้ยนะคนกำลังนิยมออกกำลังกายกันเยอะมากเลยท่าทางอ่ะกิจการจะใหญ่โตนะเราเนี่ย
เอาล่ะไหนๆก็มาแล้วนะ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อน เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาวเลย
เออ
ครับ
ดีใจใหญ่เลยนะเธอ
ได้
ทำไมมันขึ้นไปนานจังวะ
เออเดี๋ยวแหม พี่เลิงมานี่เลย ขึ้นไปทำไมเสียมารยาท
เอ้า
ไม่ดีไม่ดี
โอ๊ยเนี่ย ตัดสายทิ้งอีกแล้วอะ ยังไงเนี่ยขนุนอะฮะเย็นนี้เขาจะมาเล่นลิเกหรือเปล่าเนี่ย
อย่าหาว่าปากไม่ดีเลยนะ เจ๊ ถ้าขนุนมาหายไปคนนึงเนี่ย เราจะทำยังไงกัน
โอ๊ยทำยังไงอะเหรอ ฉันก็คงจะต้องเป็นนางเอกเองแล้วล่ะเฮ้ย ฉันต้องไปขยายไซส์หน้าอกอีกหน่อยนึงนะ
โอ้ยแหม นี่จะทำนมไปทำหน้าก่อนต่อขาด้วยดีไหมฮะเลิกคิดสักทีเถอะนี่ยังไม่เลิกอีกเหรอ
นะ นี่ถามจริงๆ แกคิดว่าหานางเอกเนี่ยมันหาง่ายมันช้อนแหน่ให้เป็ดกินหรือไงฮะตอบมาซิตอบมาซิตอบมาซิ ถ้าไม่ใช่ฉัน แล้วจะเป็นใคร
ฉันกลับก่อนนะ
เดี๋ยว
พี่รัก คือ ฉันต้องกลับไปเล่นลิเกให้ทันเย็นนี้นะ ฉันว่าฉันอยู่ทานข้าวเย็นกับพ่อแม่พี่ไม่ได้หรอก ยังไงพี่รักช่วยหาทางปฏิเสธให้ฉันหน่อยสิ
พี่ก็อยากกลับไปเล่นลิเกด้วยเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ ทำอะไรขัดใจคุณพ่อไม่ได้เลยอ่ะ อาการท่านก็คอยจะกำเริบอยู่เรื่อยอ่ะ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนนะ แล้วคืนนี้ค่อยกลับ
เราลิเกล่ะ เมื่อคืนน่ะน้าเริงก็เล่นแทนพี่ไปแล้วนะ แล้วถ้าคืนนี้น้าเริงเล่นแทนฉันอีกอ่ะ ฉันว่าน้าเริงนะหอบตายคาเวทีแน่ๆ
เอางี้สิ รีบกินข้าวให้เสร็จแล้วขอตัวกลับ ยังไงน่าจะกลับไปทันเล่นลิเกนะ
อาหารวันนี้นะจ๊ะลูกมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันจะเป็นแค่อาหารพื้นๆแม่ก็ไม่รู้ว่าหนูขนุนน่ะจะทานได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวแม่ขอแนะนำทีละจานเลยนะจานที่หนึ่งนะจ๊ะเป็นยำถั่วพลูยำถั่วพลูนี่ไม่ธรรมดานะลูกเป็นถั่วพลูสูตรชาววังถั่วเนี่ยเราปลูกแบบออร์แกนิกไร้สารพิษไร้แมลงรบกวนลูกแล้วก็จานที่สองนะจ๊ะ
คุณแม่ครับผมว่า ทานได้แล้วมั้งครับเพราะว่าผมหิวแล้วครับคุณแม่
ตลาดไม่ได้ลูกก่อนที่เราจะทานอาหารทุกจานนะเราจะต้องรู้จักประวัติให้ดีซะก่อนเราถึงจะทานอาหารได้อร่อยรู้ไหมลูกฟังให้หมดนะคะต่อไปนะจ๊ะก็อันนี้ก็คือจะ
ผมว่า ขนุนหิวแล้วครับคุณแม่ ทานได้แล้วครับ
โอเคโอเคงั้นเชิญได้เลยลูกทานได้เลยตามสบายเลยลูกอันนั่งเลยทานเลยค่ะทานทานทาน
ครับแม่
ทานเลยนะจ๊ะ
งั้น หนูขออนุญาตทานเลยแล้วกันนะคะ
จ้าเต็มที่เลยลูกตามสบายนะ
อ้าวเลยลูก อย่าลืมตักให้น้องเขาด้วยนะ
อืม เออ อุ๊ย แต่อาหารอร่อยมากเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
จ้า
เดี๋ยววันนี้พอดีขนุนมีธุระค่ะต้องขออนุญาตกลับเลยดีกว่างั้นขออนุญาตลาเลยเลยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจ้า
เดี๋ยวสิจ้าหน
ทานของว่างด้วยกันก่อน
ู ใช่รอก่อนนะมาเร็วๆหนูมาเร็วสลิม
เอามา
นี่สลิมอร่อยมากเลยจ้ะลองทานดูก่อน
เอา
ค่ะค่ะค่ะ
ทานเลยจ้ะ อืม เออดีลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
จ้ะอร่อยมากเลย
หมดแล้วงั้นหนูขออนุญาตลาก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะว่ามีธุระจริงๆค่ะวันหลังเดี๋ยวลูกมาเยี่ยมใหม่ก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
คุณพ่อ
ยเจ็บเหลือเกิน
คุณพ่อเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรคุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณโอ้ยตาย
คุณพ่อ
ลุก
แล้ว
เป็นอะไรครับ
ไปนั่งก่อนคุณพ่อ
พักก่อนพักก่อนลูกพักก่อนพักก่อนพักก่อนโอ้ย
นั่งก่อนครับคุณพ่อครับ
คุณพ่อเป็นไรคะเนี่ย
เป็นไงครับคุณพ่อ
ก็มันแค่เจ็บแปลบๆนิดๆอะ
ดีขึ้นหรือยังคะ
เนี่ย
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ งั้นถ้าดีขึ้นแล้วนั้นขนุนขอไปก่อนแล้วกันค่ะ
โอ้ยเจ็บอีกแล้วโอ้
เดี๋ยวก่อนคุณพ่อเป็นไงครับ
พ่อ ไปโรงพยาบาลไหมคะ
มันไม่เป็นไรจ้ะ
เอาไม่เป็นไร
ดีขึ้นมาหน่อย
ดีขึ้นไหม
งั้นถ้าไม่เป็นไรแล้วขนุนไปก่อนนะคะ
โอ้ยโอ้
คุณ
ยโอ้ย
คุณ
คุณพ่อเป็นไงแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
คุณพ่องั้นเดี๋ยวหนูอยู่ดูก็ได้ค่ะ
จ้ะขอบใจนะ
รำสวยอ่อนช้อย ไปขอร้องคนอื่นทำไมฮะโดยเฉพาะนี่นางแข้งเหล็กเนี่ย มันเล่นลิเกไม่ได้หรอก
ชีวิตนิดนิดแต่ก็คิดว่า
นั่นลอง ฉันจะเล่นลิเก
ดีถึงจะท้อท้อแท้ที่มีแต่แพ้แพ้เขาแต่ไม่เศร้าเศร้าเศร้ามือของเรายังมี